เขาถามว่าคนเรียนสามัญสอนมุอัลลัฟว่า พระเจ้ามีมือข้างขวา จริงหรือครับ พี่น้องครับฟังคำถามแรกนะครับคำถามแรกก็แปลกประหลาดและ เขาถามว่าคนเรียนสามัญ สอนมุอัลลัฟว่า คนเรียนสามัญเราก็รู้ เรียนสามัญก็ไม่ต้องอธิบายว่าเรียนแบบไหนนะรู้ดี และก็สอนมุอัลลัฟสอนคน เข้ารับนับถืออิสลามหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอิสลามใหม่ สอนคนมุอัลลัฟว่าพระเจ้ามีมือแต่มือของอัลลอฮ์นั่นแหละอยู่ข้างขวา เขาถามว่าจริงหรือครับอ่า ไอเรื่องเขาสอนก็เป็นไปได้เพราะเขาเรียนสามัญเขาไม่รู้หรอกเรื่องอาเกดะห์ แต่เรื่องว่าจริงหรือที่อัลลอฮ์มีมือและมืออยู่ข้างขวา อวัยวะกับอัลลอฮ์นั้นจะเป็นมือจะเป็นตาจะเป็นอะไรนั้นมุสตะฮีล ไม่ว่าจะขวามือหรือซ้ายมือหรือมืออยู่ด้านหน้าอีกมือหนึ่งอยู่ด้านหลังก็แล้วแต่ นั่นมุสตะฮีล อาเกดะห์นี้ไม่ใช่อาเกดะห์อะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ไม่ใช่อาเกดะห์ในอิสลามครับ อาเกดะห์นี้อาเกดะห์ของคอวาริจ คอวาริจก็บรรดาคนออกนอกจากอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ คอวาริจมาจากคอรจานะครับคอรจาแปลว่าออกออกจากอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์แล้ว เมื่อไปให้มือถึงจะไปให้ข้างขวาหรือข้างซ้ายก็แล้วแต่ นั่นแหละเขาเรียกว่าตัจซีม เมื่อให้มือ และแน่นอนคนเหล่านี้ก็จะพูดว่ามือนะมือไม่เหมือน ไอ้มือมือไม่เหมือนนั่นแหละตัจซีมนั่นแหละมุจัสซิมะห์ แต่ถ้ามีมือมือเหมือน อันนั้นแหละมุชับบิฮะห์ อ่าแต่ถ้ายาดุลลอฮ์นี่สิฟาตของอัลลอฮ์ไม่รู้ความหมายอะไรมอบให้กับอัลลอฮ์ นั่นคือซะลาฟุสซอเลห์ แต่ถ้ายาดุลลอฮ์หมายถึงกุดรอตุลลอฮ์นั่นอะห์ลิสซุนนะฮ์เหมือนกันเป็นสายคอลัฟ ส่วน มือนี้ไม่มีในสายอะห์ลิสซุนนะห์ไม่ว่าจะเป็นซะลัฟหรือคอลัฟแต่เป็นแนวทางของมุจัสซิมะห์ดอลาละห์ อัลคอวาริจ เข้าใจนะครับ อ่านี่แหละคือปัญหา แทนที่จะเอาคนรู้สาขาวิชานี้มาสอนวิชานี้มาสอนเรื่องอาเกดะห์เราไม่เอา เราไปเอาคนเรียนสามัญมาสอนหลักอาเกดะห์ พอดีเลย อ่า เอาคนเรียนสามัญมาสอนศาสนา เหมือนเอาควายมาไถนา อ่าเหมือนเอาเอาอ่าเหมือนเอาควายไถนาแต่ใช้ให้ไปขึ้นพร้าว ท่านไม่ได้แกงหรอกครับแต่ได้ขี้โคลนแทน นี่ชั้นใดก็ชั้นนั้นเลยครับเอาคนเรียนสามัญมาสอนเรื่องอาเกดะห์ ท่านไม่ได้ของจริงหรอกครับได้ของมันได้ของโมเม อาเกดะห์ที่เขามโนขึ้นมา อันตรายครับไม่ได้เด็ดขาดอย่าไปยึดแบบนี้เด็ดขาด อิตติฟอกอุลามะไม่ใช่ขิลาฟในเรื่องนี้ถ้าไปเจอหะดีษหรืออายัดมุตะชาบิฮัต ที่บอกเป็นในในว่าอัลลอฮ์มีอวัยวะอัลลอฮ์มีที่อัลลอฮ์มีทิศวาญิบที่จะต้อง ตะเวล ตะเวลอิจมาลีก็มอบความหมายนั้นให้อัลลอฮ์แต่มหาบริสุทธิ์แน่นอน อ่าส่วนตะเวลตัฟซีลีก็คือให้ความหมายที่ไม่ใช่มุสตะฮิล ยาดุลลอฮ์ให้ความหมายกุดรอตุลลอฮ์อันนั้นไม่ใช่มุสตะฮิล แต่ถ้าให้ความหมายมือนี่อันนี้มุสตะฮิลแน่นอน อ่านี่คือมุญัสซิมะห์ ส่วนมีอีกคนหนึ่งอ่าไอ้ประเภท ประเภทหมวกอ่าหมวกอัซฮัรอาเกดะห์มั่วเนี่ย อ่าบอกว่าอัลลอฮ์มีมือนะแต่ไม่ใช่อวัยวะอ่ามีมีมีเหมือนกันแบบนี้ผมก็เคยได้ยินอันนี้ผมได้ยินจากหูเองเลย ฟังแล้วได้ยินแล้วสลดหดหู่ สลดหดหู่มากทีเดียว พี่น้องอัลลอฮ์มีมือพี่น้องอัลลอฮ์มีตาไม่ใช่อวัยวะ ดูมาตา ทางที่ในกิตับทุกเล่ม บอกว่าหัดอายัดหรือหะดีษที่อ่าที่เป็นมุตะชาบิฮัตส่วนหนึ่งเป็นหะดีษที่บอกเป็นในในว่า มีมือมีตา อ่า ที่หะดีษนั้นหรืออายัดนั้นวาญิบที่จะต้อง อธิบาย จะต้องอธิบายหรือไม่ก็ตัฟวีดอ่าไอ้ตัฟวีดเนี่ยเราก็เรียกว่า ตะวิลอิจมาลี อ่าด้วยไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ความหมาย แต่ถ้าให้ความหมายที่มันเหมาะสม เหมาะสมกับอัลลอฮ์อันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าตะวีลตัฟซีลี อย่างเช่นในตุฟาตุลมุริดนะหน้าห้าสิบสี่ก็บอกชัดเจนว่าอิซาวะรดะฟิลกุรอานีอวิสซุนนะติมายุชอิรุบิษบาติลญิฮะติอวิจิสมิยะติอวิสซูเราะติอวิลญะวาริฮิ อิตตะฟะกะอะฮลุลฮักอะลาตะวีลิซาลิกเห็นไหมครับ อิบารัตมาชัดเจนว่าอิตตะฟะกะไม่ใช่อิคตะลาฟะอะฮลุลฮักไม่ใช่ อิตตะฟะกะอะฮลุลฮักอะลาตะวีลิซาลิก อ่าแล้วก็จะอิติสโนจะยกเว้นมาอาดัลมุญัสซิมะวัลมุชับบิฮะ นั้นอิบาระจะมาชัดเจนอย่างนั้นเลย ไปดูได้นะครับในตุฟะตุลมุริดหน้าห้าสิบสี่ ผมคิดว่าผมยังไม่ญาเนาะทีนะผมยังจำอิบาระตรงนั้นได้ ด้วยอุลามะกล่าวว่าอิซาวะรดะฟิลกุรอานีอวิสซุนนะตี ถ้ามีรายงานมีวาริดมาจากอัลกุรอานหรือมาจากหะดีษ มายุชอิรุบิสบาติลญิฮะตีสิ่งที่ให้ความคลุมเครือ ความเข้าใจผิด ความคลุมเครือบอกเป็นในในว่าอัลลอฮ์มีทิศ อาวิจิสอาวิลจิสมียตีหรืออัลลอฮ์ อ่าเป็นจิเซมบอกในในเป็นจิเซม อาวิซูรตีหรือบอกในใน อัลลอฮ์เป็นรูปร่าง อาวิลจาวาริฮีหรือบอกในในอัลลอฮ์มีจาวาระห์มีอวัยวะ หะดีษอายัดที่บอกในใน ว่าอัลลอฮ์มีอวัยวะเนี่ยอย่างเช่น อายัดอัลกุรอานว่าวัสนะอิลฟุลกะบิอะยุนินาวะวะฮยินาเป็นต้น ในหะดีษหรืออายัดอื่นที่ว่ายาดุลลอฮิฟาวกะไอดีฮิมเป็นต้น เช่นเดียวกันหะดีษที่บ่งบอกเป็นนัยว่าอัลลอฮ์มีซูเราะห์มีมีรูปร่าง ในหะดีษหนึ่งที่นบีกล่าวว่าอินนัลลอฮะคอละกะอาดัมอะลาซูเราะติรเราะห์มาน แท้จริงอัลลอฮ์นั้นนี่เราแปลตามภาษาก่อนนะครับจะอธิบายให้ฟัง อ่าอินนัลลอฮะคอละกะอาดัมแท้จริงอัลลอฮ์สร้างนบีอาดัมนั้นอะลาซูเราะติรเราะห์มานบนรูปลักษณ์ของอัลลอฮ์ที่ชื่อว่ารอห์มาน นั่นแปลลูกวีนะ ถามว่าเราสามารถยึดคำแปลแบบนั้นได้ไหมไม่ได้เด็ดขาด <laughs> ทีนี้เนี่ย เช่นเดียวกันอีกในหะดีษหนึ่ง อ่ากล่าวว่ายะดออุลญับบารุกะดะมะฮูฟินนาร นั่นหะดีษเหมือนกัน บ่งบอกเป็นนัยว่าอัลลอฮ์มีส้นเท้า อ่าที่เคยมีคนระดับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อุมุลกุรอนะ ด็อกเตอร์กอนะด็อกเตอร์อุมุลกุรอว่าเนี่ยนะเท้าของอัลลอฮ์เหยียบอยู่ในนรกนรกเอียง เขาแปลลูกวีให้ชาวบ้านฟังเขาแปลตามภาษาเขาไม่ได้แปลตามวิชา ทีนี้ถ้าไปเจอและอีกอายัดอื่นเยอะแยะถ้าจะสมมุติคืนนี้ไม่ต้องตอบกระจ่างคำถามอื่นไหม อ่านั่นแค่ยกตัวอย่างในบางส่วนของหะดีษบางส่วนของอายะห์ถ้าไปเจออย่างนั้น อุลามะอะห์ลิสซุนนะห์กล่าวว่าอิตตะฟะกะอะห์ลุลฮักอะลาตะวีลิซาลิก เห็นไหมครับ มติของอะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ที่จะต้องตะเวลความหมายของคำพูดของอิบารัตนั้นของคำนั้นของอายะห์นั้นของหะดีษนั้น อย่าแปลเป็นซอฮิรเด็ดขาดแปลเป็นซอฮิรเสียหลักทันที อ่าเพราะสาเหตุที่เราแปลเป็นซอฮิรนี่แหละเลยกลุ่มมุญัสซิมะห์ก็ทะเลาะกันเอง มุญัสซิมะห์กลุ่มหนึ่งแปลเป็นซอฮิรอัลลอฮ์อยู่บนฟ้า เอาหะดีษว่าหะดีษอ่าหะดีษมุตตริบ อ่าหะดีษจาริยะห์นะ ที่ว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้านั่นแหละอ่า ไอนัลลอฮ์อ่า จาริยะห์นั้นตอบว่าฟิสซามะนั่นน่ะหะดีษนั่นน่ะ นั่นเขาเรียกว่าหะดีษมุตะชาบิฮะห์และระดับหะดีษมุตตริบด้วยนะ อยู่บนฟ้า อีกมุอีกมุญัสซิมะห์หนึ่ง อัลลอฮ์อยู่บนอารัชนะอารัชกับฟ้าคนละคนละนั่นกันนะความสูงต่างกันเยอะ อ่า เพราะว่าอารัชจะจะอยู่สูงกว่าฟ้า ไม่รู้อีกระยะเวลาการเดินทางไม่รู้อีกกี่พันปี เลยไม่ใช่แห่งเดียวกันอารัชกับฟ้านี่ไม่ใช่อยู่ชิดอย่างนี้ไม่ใช่นะ ในอิสรอดเมรอดนั่น ในกิตาบอาตุฟะตุลมุฮตาจของ เซคดาวุด อ่าก็บอกชัดเจนว่าเมื่อญิบรีลส่งนบีถึงซิดเราะตุลมุนตะฮา ถึงฟ้าชั้นที่เจ็ดเลยไปเนี่ยเป็นซิดเราะตุลมุนตะฮาส่งได้แค่นั้นแหละ ทีนี้มีก้อนเมฆสีเขียวมาคลุมนบีพาพาขึ้นไป พาขึ้นไปด้วยผ่านฮิญาบุนนูร กำแพงแห่งรัศมี ซึ่งกำแพงแห่งรัศมีแต่ละชั้นจะมีความหนาเท่ากับพื้นเท่ากับแผ่นฟ้า ห้าร้อยปีการเดินทาง แล้วทีนี้พาขึ้นไปกำแพงนั้นถึง เจ็ดหมื่น กำแพง นั่นจะบ่งบอกว่าฟ้ากับอารัชนี่ห่างกันเยอะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอัลลอฮ์อยู่บนอารัชเห็นไหม เมื่อยึดต่างคนต่างยึดหะดีษมุตะชาบิฮะห์ต่างคนต่างยึดอายัดมุตะชาบิฮะห์ อาเกดะห์ก็กลายกลายเป็นมั่วเลย อีกคนหนึ่งว่าอยู่บนฟ้าหรอกนี่นี่อยู่บนฟ้านี่อีกคนว่าไม่อยู่บนอารัช นะ อีกคนหนึ่งเหลาไปเอาหะดีษแปลเองหะดีษซอฮีฮ์ติรมิซีในมุสลิมก็มี ที่อบีรอซินอุกัยลีถามรอซูลุลลอฮ์ยารอซูลุลลอฮ์ไอนะกานะร็อบบุนากับลุอันยัคลุกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ฟะกาละกานะฟีอามาอินอ่านะหะดีษนั่นนะ กานะฟีอามาอินมาฟาวกะฮุฮาวาอุน วะมาตะฮ์ตะฮาวาอุนซุมมะคอละกัลอัรชอะลัลมา อ่า ซึ่งอบูรอซินอุกัยลีเนี่ยถามรอซูลุลลอฮ์ว่ายารอซูลุลลอฮ์ไอนะกานะร็อบบุนากับลุอันยัคลุกัสสมาวาติวัลอัรฎ์โอ้ศาสดาแห่งอัลลอฮ์ พระเจ้าของเราอยู่ตรงไหนก่อนที่พระองค์จะสร้างจะอาจะสร้าง ฟ้าและก็ดิน รอซูลุลลอฮ์ตอบว่ากานาฟีอามาอิน อ่ามุญัสซิมะห์เอา เอาหะดีษเนี้ยบอกว่าเนี่ยนบีบอกเองว่าอัลลอฮ์สถิตณก้อนเมฆก้อนหมอก เห็นไหมครับ ถามว่าก้อนเมฆก้อนหมอกนี่อยู่ระดับเดียวกับฟ้าไหมคนละระดับก้อนเมฆอยู่อยู่ข้างล่างนี่หรอฟ้ายังอีกสูง นี่คือตัวอย่างของกลุ่มมุญัสซิมะห์คอวาริจ ที่เอาอายัดมุตาชาบิฮะห์หะดีษมุตาชาบิฮะห์มาเป็นมุฮกะมะและมาแปลซอฮิร ทำให้อาเกดะห์ เข้ายำปนโจ๊กปนเจโน ทันที ซึ่งในหลักอิสลามอนุญาตมายึดแปลแบบนี้ไม่อนุญาตเด็ดขาดอิตติฟากอุลามะไม่ใช่ขิลาฟอะลาตะวีลิซาลิกวาญิบที่จะต้องตะวี เข้าใจนะครับเลยชัดเจนว่า คนเรียนสามัญไปสอนมุอัลลัฟว่าอัลลอฮ์มีมือข้างขวาเนี่ยมีมือและมืออยู่ข้างขวาไอ้นั้นผิดล้านเปอร์เซ็นต์ มุมุมุอัลลัฟคนนั้นถ้าไปยึดแบบนั้น แสดงว่ามุอัลลัฟนั้นยังกราบไหว้ สิ่งที่เขามโนภาพมโนภาพตาม อ่าตามคนเรียนสามัญมันหลอกเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเพราะเขามุอัลลัฟ ใครไปยึดแบบนั้นกี่ปีอิบาดัตของเขาไม่ซอสักวันเดียว อิตติฟอกมัซฮับอิจมะมัซฮับ อ่ะ ไม่อนุญาตเด็ดขาดไปให้ที่ให้ทิศกับอัลลอฮ์เพราะที่กับทิศเป็นมุมเก่นเป็นสิ่งที่ใหม่แต่อัลลอฮ์ผู้ทรงเดิม มุสตะฮิลเด็ดขาดที่อัลลอฮ์จะมีที่และมีทิศนั้นจำให้ดี อ่าไปดูนานานาซาบิไลอืม ในซาบิไลก็บอกชัดเจนยูซุแรกหน้าสองร้อยสิบสองจนถึงสองร้อยสิบสามไปดูได้ข้างๆนะครับอ่านตั้งแต่ชะดันลงไป ในกิตาบนั้นจะบอกชนิดของคนที่ไม่ซออิบาดัตเป็นอิหม่ามไม่ซอตามก็จะบอกเลยหนึ่งสองสามสี่ และหนึ่งในนั้นคือคนที่ยึดอัลลอฮ์มีทิศ ทีนี้มุญัสซิมะห์บางคน พอรู้ตัวเองพลาดแล้วดันไปบอกว่าอยู่สูงที่ว่าสูงสูงสูงอ่ะมีอีกประเภทหนึ่งสูงสูงไม่ใช่บนอารัชนะสูงสูงสูง อ่า นั่นนั่นควายสมิงอยู่ภาคกลางบอกว่าสูงสูงสูงไม่ใช่ทิศนะ นั่นแสดงว่าคุณนั้นวิกลจริตคุณนั้นบ้าไปแล้ว คุณพูดเองว่าอยู่สูงสูงสูงแต่ไม่ใช่ทิศ อะไรของคุณนะ และแถมมาโม้เหลาเรียนคอลับมาเยอะแล้วเรียนสายอาชัยรอมาเยอะแล้ว ชาติตอแหลได้ถ้วยจริงๆเลย อ่าน่าอินดู แค่ฟาริดะแค่กิตาฟาริดะหน้าหกคุณยังอธิบายกลับหัวกลับห้างเลยแล้วมาโม้ว่า เรียนอ่าเรียนสายอาชัยรอมาเยอะชาติเวรจริงๆ อ่าเนี่ยคนสมัยนี้มันขี้โม้เยอะนี่ อืม